สวัสดีค่ะ ตู้อบไฟฟ้านะคะ วันนี้เรานำเสนอตู้อบไฟฟ้าค่ะ วันนี้เราจะตากสตรอเบอรี่นะคะ ค่ะสตรอเบอรี่นะคะ ตากด้วยตู้อบไฟฟ้านะคะ ตู้อบไฟฟ้าขนาดกลางนะคะ ตากสตรอเบอรี่นะคะ เวลาไม่มีแดดนะคะ เราก็เปิดสวิตช์นะคะ ตั้งอุณหภูมิค่ะ หกสิบองศานะคะ นี่นะคะ สตรอเบอรี่สวยมากค่ะ ตู้อบไฟฟ้าเราใช้ได้สองระบบนะคะ เวลาไม่มีแดดเราก็เสียบปลั๊กใช้ไฟฟ้า เวลามีแดดเราก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ โซลาร์เซลล์ค่ะ ตู้กลางช่วงโปรโมชั่นนะคะ ส่งฟรีค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะคะ ตู้กลางค่ะ ตู้ไฟฟ้านะคะ ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ขอบคุณค่ะ